ทำไมการลูฟี่นั้นนะครับถึงไม่ฆ่าคนตายนะครับมันเป็นเพราะว่าความบังเอิญหรือเป็นเจตนานะครับของผู้เขียนนะครับก็เป็นควันหลงมาละกันนะครับจากเหตุการณ์ของไคโดกับบิ๊กมัมกับสถานการณ์ของพวกเขาในตอนนี้สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปควันหลงนะครับเกี่ยวกับวันพีชนะครับในตอนล่าสุดเลยนะครับซึ่งแน่นอนหากใครได้อ่านมังงะวันพีชในตอนที่ 1050 นะครับก็จะได้เห็นแล้วใช่ไหมล่ะครับว่านะครับสองจักรพรรดิอย่างไคโดกับบิ๊กมัมในตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าอยู่ปากเหวของนรกเลยเลยครับเพราะว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยใกล้เคียงความตายมากที่สุดแล้วหลังจากที่หล่นลงไปนะครับก็คือโดนแมกมานั้นเนี่ยกำลังแผดเผานะครับร่างกายของตนเองนะครับหากเป็นคนปกตินะครับก็คงจะสามารถฟันธงได้เลยแหละครับว่าตายแน่นอนแต่ว่านะครับทั้งสองคนนี้นะครับไคโดกับบิ๊กมัมเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับที่แบบว่าเหนือจินตนาการสุดๆเลยในเรื่องวันพีซนะครับพวกเขานั้นแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับโดนส้นทีนแล้วส้นทีนอีกนะครับก็ไม่เป็นอะไรจึงทำให้มันก็เลยเป็นคลิปเชื่อมโยงกับคลิปวันนี้นะครับซึ่งเชื่อว่าหลายคนนั้นก็เคยเกิดข้อสงสัยแหละครับว่าทำไมการตัวละครอย่างลูฟี่นั้นนะครับถึงไม่ฆ่าใครตายเลยนะครับแหมมันดูแบบว่าเป็นพระเอกจ๋าเกินไปหรือเปล่านะครับจนทำให้หลายคนนั้นรู้สึกหมั่นไส้หรือไม่อันนี้ไม่รู้นะไม่ต้องหมั่นไส้ก็ได้นะเพราะว่าการที่ลูฟี่ไม่ฆ่าคนเนี่ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าแน่นอนนะครับว่าไอ้เรื่องลูฟี่ฆ่าคนหรือไม่ฆ่าคนนั้นเนี่ยอาจารย์โอดานั้นก็เคยให้คำตอบกับสิ่งนี้มาวันนี้นะครับก็เลยจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับแบบจัดหนักจัดเต็มแต่เหมือนเดิมนะครับก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นนะครับหากกดแล้วไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันต่อเลยดีกว่าก่อนอื่นเลยนะครับถ้าใครมาถามผมว่าสรุปแล้วไคโดกับบิ๊กมัมจะตายหรือเปล่าเนี่ยหลังจากที่ลงไปนะครับในชั้นแมกมาลาวาอะไรพวกเนี้ยผมก็ต้องพูดตรงๆเลยแหละครับว่าไม่รู้นะครับไม่รู้จริงๆเพราะแน่นอนนะครับว่าวันพีชนั้นนะครับเป็นการ์ตูนหนึ่งเรื่องที่ตัวละครที่ดูเหมือนจะรอดนั้นก็ไม่รอดเหมือนจะตายนะครับก็รอดมาเฉยนะครับยังกับกินขี้มือพระบิดามานะครับก็เลยสามารถรอดมาได้นะครับแต่จริงๆเนี่ยไปกินขี้มือพระบิดาไม่รอดนะมีคนตายนะแต่อย่าไปเสี่ยงเลยเพราะจริงๆอย่างที่ผมพูดไปนะครับว่าเราเนี่ยลองย้อนกลับไปนะครับศัตรูแต่ละตัวของลูฟี่ที่ลูฟี่ปะทะนั้นนะครับแต่ละตัวนั้นก็ต่างรอดชีวิตหมดเลยนะครับก็คือเอาง่ายๆนะครับเราไม่นับนะโอ้แม่หลายคนอาจจะมาหัวหมอเฮ้ยผมว่าไม่จริงหรอกก็คือแบบพวกลูกกระจอกเนี่ยพวกทหารเรือบางทีลูฟี่คว่ำเรือลำนู้นลำนี้พวกทหารเรือก็ต้องตายสิหรือนะครับตอนที่ลูฟี่อยู่อาจารย์เดดโรซ่าเนี่ยตอนเป็นเกซีนะครับก็พังบ้านเมืองยับไปเลยนะครับมันจะต้องมีประชาชนสักคนนี่แหละถูกตึกทับตายนะครับแหมถ้าแบบว่าเล่นแง่ขนาดนั้นนะครับมันก็คงจะต้องยอมแล้วแหละครับพี่เอาไปเลยแต่จริงๆนะครับถ้าหากเราดูบริบทในเรื่องจริงๆเนี่ยอาจารย์โอดะก็พยายามสื่อมาตลอดเลยว่าตัวละครอย่างลูฟี่นั้นนะครับพี่แกนั้นไม่ฆ่าคนตายนะครับด้วยเจตนาอาจต้องย้ำด้วยเจตนาแล้วกันเพราะเราจะเห็นได้เลยแหละครับว่าลูฟี่นั้นนะครับก็ต่อสู้ศัตรูมาเยอะแยะเลยนะครับเด่นๆหลักๆที่เรานั้นรู้จักกันดีอย่างเช่นคอกโคไดอย่างเงี้ยลูฟี่นะครับก็สามารถชนะได้ใช่ไหม ทั้งที่จริงแล้วนะครับลูฟี่นั้นถามว่ามีโอกาสจะสามารถฆ่าคอโคไดได้หรือเปล่าอันนี้ผมเชื่อว่าถ้าแบบว่าตั้งใจเน้นๆจริงๆเนี่ยมันก็สามารถจัดการได้นะเพราะด้วยความที่ว่าชนะแล้วนี่จะไปซ้ำศัตรูนะครับหรือทำอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถนะครับจัดการฆ่าคอโคไดได้แต่ลูฟี่นั้นนะครับก็เป็นคนหนึ่งเมื่อชนะไปแล้วก็ชนะเลยนะครับเอาแค่ชนะพอไม่ได้กะเอานะครับแบบว่าถึงตายเลยหรือแม้กระทั่งนะครับดอฟฟี่อย่างเงี้ยโดฟามิงโกนะครับที่เลวๆนะครับอันนี้ผมต้องพูดเลยนะโดฟามิงโกนั้นถึงแม้จะเป็นตัวละครนะครับที่หลายคนนั้นรักสุดๆนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่รักนะครับตัวละครตัวนี้เพราะว่ามันดูเท่ตัวร้ายเท่มากๆนะครับแต่ความเลวยันเงาของโดฟามิงโกนั้นมันก็เลวจริงๆแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับต่อให้ตัวละครมันเลวขนาดนั้นทำไม่ดีขนาดนี้แต่ลูฟี่ของเรานั้นนะครับก็อย่างที่ผมพูดไปเอาแค่ผลแพ้ชนะพอนะครับชนะก็จบเลยก็ไม่ได้ไปซ้ำเติมนะครับถึงขนาดที่จะเอาโดฟามิงโกให้ตายซึ่งเคสที่ผมยกตัวอย่างมานี้นะครับจริงๆแล้วอาจารย์โอดาเนี่ยก็เคยพูดแหละครับว่าอาจารย์แกนั้นนะครับมักจะเขียนนะครับตัวละครในวันพีซนะครับที่แพ้ต่อลูฟี่ไปแล้วนะครับก็จะไม่เขียนให้ถึงตายบางตัวละครนั้นยังกลับมานะครับมีบทบาทอีกครั้งหนึ่งเป็นเพราะว่าอาจารย์แกนั้นนะครับก็เหตุผลแหละครับว่าลูฟี่เนี่ยจะไม่ฆ่าใครคนไหนเลยเป็นเพราะว่าในยุคของเขานั้นนะครับทุกคนต่างใช้ชีวิตนะครับด้วยความเชื่อของตนเองและเอาชีวิตแลกเพื่อปกป้องมันนะครับสิ่งเดียวที่ลูฟี่ทำนั้นก็คือทำลายความเชื่อมั่นต่างๆนะครับของคนเหล่านั้นนั่นแหละคือการล้มศัตรูนะครับที่แท้จริงในวิธีทางของลูฟี่โดยแน่นอนนะครับสิ่งที่ลูฟี่ได้ฝากเอาไว้ให้กับศัตรูนะครับมันแย่นะครับเทียบเท่ากับความตายเลยคือเขานั้นนะครับก็คือทำลายความเชื่อมั่นของศัตรูนั้นได้พังทลายลงไปจึงทำให้อาจารย์โอดาก็เชื่อมั่นเลยแหละครับว่าการที่จะเขียนตัวละครอย่างลูฟี่นั้นฆ่าศัตรูสักหนึ่งคนนั้นมันไม่ค่อยตรงจุดประสงค์ที่อาจารย์โอดะทำสักเท่าไหร่นะครับโดยอาจารย์โอดะก็พูดต่อเลยแหละครับว่าเขานั้นก็รู้สึกเช่นกันนะครับในฐานะโจรสลัดอย่างลูฟี่นั้นเขานั้นนะครับก็รู้สึกแคร์ศัตรูเพียงแค่ผลแพ้ชนะเท่านั้นนะครับเมื่อชนะไปแล้วก็จบไปนะครับส่วนเรื่องการเอาถึงกับชีวิตนั้นลูฟี่ไม่ได้คิดในส่วนนี้ในหัวเลยเดี๋ยวผมอธิบายแล้วกันกับสิ่งที่อาจารย์โอดาพูดนั้นหมายถึงอะไรนะครับต้องพูดก่อนแล้วกันว่าตัวละครในเรื่องวันพีซนั้นนะครับจะเป็นตัวละครเนี่ยที่ค่อนข้างมีอุดมการณ์ที่ชัดเจนในแต่ละคนนะครับเราต้องแยกกับชีวิตจริงนะชีวิตจริงเชื่อว่านะครับทุกคนนั้นต่อให้มีอุดมการณ์มากแค่ไหนนะครับแต่ก็ถ้าล้มไปแล้วก็อาจจะลุกขึ้นมาสู้ใหม่นะครับหรือว่าอุดมการณ์ของตนเองนั้นนะครับก็ยังสามารถคงอยู่ได้แต่ว่านะครับที่เราดูอยู่เนี่ยมันเป็นการ์ตูนใช่ไหมซึ่งอาจารย์โอดานั้นก็พยายามสื่อแหละครับว่าการที่ลูฟี่นั้นสามารถชนะตัวละครต่างๆนะครับที่มีการยึดมั่นนะครับในวิถีทางที่ถูกต้องของตนเอง การที่ลูฟี่ชนะไปแบบนั้นนะครับก็เหมือนเป็นการทำลายความเชื่อมั่นนะครับหรือนะครับสิ่งที่เขาคิดว่าถูกต้องแล้วและหากทำลายไปแบบนั้นนะครับมันก็เหมือนกับว่าศัตรูคนนั้นๆเนี่ยมันก็สูญเสียชีวิตของเขาไปแล้วเหมือนเสียจิตวิญญาณของตนเองไปนะครับไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนะครับหรือว่าเสียนะครับความเชื่อมั่นของตัวเองไปทั้งหมดเลยมันเปรียบเสมือนการตายแล้วนะครับและลูฟี่นั้นก็ไม่ได้มีเจตนาที่ร้ายขนาดนั้นนะครับที่จะฆ่าผู้คนมันก็ feel แบบว่าการที่ลูฟี่นั้นเป็นโจรสลัดเนี่ยการที่เขาชนะผู้คนนั้นมันก็เหมือนกับการเล่นเกมอะไรแบบเนี้ยพอชนะแล้วนะครับเขาก็พอมีน้ำใจนักกีฬาอยู่นะสำหรับลูฟี่นะครับก็ไม่ได้ไปซ้ำเติมอะไร ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญนะครับอันนี้แหละสิ่งที่อาจารย์โอดานะครับพยายามจะสื่อจึงทำให้นะครับตัวละครอย่างลูฟี่นั้นนะครับเชื่อว่าอาจารย์โอดานั้นก็ยังคงยึดนะครับอุดมคตินี้คือลูฟี่นั้นนะครับจะไม่ฆ่าใครเลยนะครับในเรื่องวันพีซนะครับอันนี้ผมเดานะว่าเป็นสิ่งนี้แน่นอนนะครับว่าอาจารย์โอดานั้นก็คงจะมีความตั้งใจให้มันไปจนถึงจุดนั้นเพราะอย่าลืมว่าอาจารย์แกนะก็ค่อนข้างแคร์นะไม่ใช่แบบว่าแคร์แค่แบบว่า รุ่นเก่านะครับที่จะดูอายุ 30-40 นะครับแกก็คงแคร์นะครับวัยรุ่นรุ่นใหม่ด้วยว่าการที่เขียนให้ตัวละครหนึ่งตัวที่เป็นพระเอกเนี่ยเป็นไอดอลของเขาเนี่ยต้องฆ่าคนคนหนึ่งตายมันก็คงจะดูเป็นอะไรที่มันโหดร้ายเกินไปนะครับกับการ์ตูนแนวอย่างวันพีซนะครับที่เน้นเอาฮาเน้นการผจญภัยนะครับการสานฝันต่างๆนะครับอาจารย์แกนั้นก็คงจะเน้นนะครับในเรื่องการสานฝันมากกว่าและเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับคิดว่าอนาคตจะเห็นหรือเปล่าว่าไคโดกับบิ๊กมัมนั้นจะตายนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้นะเราก็ต้องไปลองดูนะครับเพราะจริงๆแล้วบทสัมภาษณ์นี้เนี่ยมันก็มีมาสักพักหนึ่งแล้วนะก่อนเหตุการณ์ไคโดกับบิ๊กมัมแต่หากยึดนะครับตามเจตนารมณ์เดิมของอาจารย์โอดะเท่ากับว่านะครับเชื่อว่าทางด้านของไคโดและหนึ่งแล้วแหละที่ไม่น่าจะตายนะครับและผมก็เชื่อว่าจริงๆแล้วบิ๊กมัมนั้นก็อาจจะรอดด้วยซ้ำนะครับเพื่อนๆก็ลองแสดงความคิดเห็นมาคิดเห็นยังไงนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์นะครับมาข้างล่างนี้ได้เลยและเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage นะครับสะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นนะครับก็สะดวกช่องไหนก็เอาเลยนะครับก็สามารถติดตามได้สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ